มีสาวท่านหนึ่งนะคะที่ ป้าแก้วรู้จัก เธอ คบหากับฝรั่งนะคะมาได้ห้าปีแล้ว แล้วทีนี้ ฝรั่งมาบอกเลิกสาเหตุที่บอกเลิกก็คือ เขา บอกว่าเธอไม่ได้สนใจเขาไม่สนใจใยดีเขาไม่แคร์เขาเลยนะคะ คือตลอดเวลาห้าปีที่คบหากันมาเขาก็มาหาเธอนะคะแล้วก็เธอก็ไปมาเยี่ยมบ้านเขานะคะที่ต่างประเทศจะสลับกันแบบนี้ปีต่อปีนะคะบางปีเขาก็ไปหาเธอบ้างบางปีเธอก็มาหาเขาบ้างจะเป็นแบบนี้แล้วทุกอย่างเขา ส่งเสียเลี้ยงดูเธอนะคะถึงถึงจะไม่เยอะแต่เขาก็ให้ทุกเดือนนะคะ แล้วเวลาเธอมาอยู่ที่ต่างประเทศเขาก็ยังให้เงินเธอทุกเดือนเหมือนกันนะคะเธอกลับไปอยู่ไทยเขาก็ส่งเงินให้เธอ ถามว่าเธอมีงานทำไหมเธอไม่ไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งนะคะบางทีทำบ้างไม่ทำบ้างบางทีก็ ไปรับจ้างทำนู่นทำนี่นะคะทำเล่นๆพอคั่นเวลานะคะเพราะว่าฝรั่งมาแล้วเธอก็ไม่เห็นต้องทำอะไรเลยอีกอย่างหนึ่งมีเงินจากฝรั่งใช้ด้วยนะคะ หลังจากที่ คบหากันแบบนี้นะเธอเป็นคนที่ไม่ค่อยตอบข้อความนะคะ เธอเธอเล่าให้ฟังว่าเธอไม่ค่อยเป็นคนที่พอฝรั่งส่งข้อความมาเธอก็จะจะ มีความคิดอะไรของเธอก็ไม่รู้นะคะ เธอก็จะเล่นตัวนะคะก็จะทิ้งไว้สัก สามสี่ ชั่วโมงนะคะบางทีก็ข้ามวันไปถึงจะส่งข้อความ ป้าแก้วเลยถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้เธอบอกว่าจะให้เขารู้สึกคิดถึงโหยหา หรือว่าให้เขากระวนกระวายใจ อะไรแบบนี้นะคะว่าเฮ้ยทำไมไม่ตอบเอ๊ะทำไมนู่นนี่นั่นนะคะเธอบอกว่าเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่ที่เธอทำมาตลอดนะคะ ฉันก็ไปว่าถูกเนาะ เออแล้วทีนี้ผลเป็นไงล่ะป้าแก้วถามเขาบอกว่าหนูไม่สนใจเขาค่ะป้าเขาบอกว่าหนูไม่เห็นความสำคัญของเขาเพราะว่าหนูไม่ค่อยตอบข้อความสำคัญไม่ค่อยตอบข้อความของเขาเลย เรื่องแค่นี้เขามาขอบอกเลิกหนูมันไม่ถูกนะป้า ทำไมเขาไม่ดูความดีในความสัมพันธ์ที่เวลาหนูไปหาเขาหนูดูแลเขาอย่างดีแล้วเวลาเขามาไทยหนูก็ดูแลเขาอย่างดีกับอีแค่เรื่องการส่งข้อความเนี่ยมันสำคัญขนาดนั้นเชียวเหรอ ป้าแก้วก็เลยถามย้อนกลับว่าแล้วเวลาหนูส่งเธอคุณมึงส่งข้อความหาเขาแล้วเขาไม่ตอบทันทีจะรู้สึกยังไง หนูก็ต้องรู้สึกโกรธสิป้าเพราะว่าเขาเป็นแฟนหนูเขาต้องรีบตอบทันที ก็เลยนั่นแหละ เพราะว่า มันเป็นเรื่องของ ความ ให้ความสำคัญ นะคะเพราะว่าเขาไม่ใช่แค่คนคุยของคุณ เขาเป็นแฟนของคุณนะคะอยู่กินกัน นะคะ ห้าปีแล้ว คือคุณต้องให้ความสำคัญและแล้วและโปรเทคหัวใจเขาตรงนี้ด้วยนะคะ มันไม่ใช่แค่การเริ่มต้นคบหากันแต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้นเอ้ยเป็นการคบหากันที่จริงจังแล้วห้าปีมึงห้าปีคุณไปบ้านเขาเขามาบ้านคุณนะคะแต่คุณไม่ให้ความมั่นคงทางจิตใจกับเขาเลยเขาจะระแวงคุณตลอดเวลาว่าคุณรักเขาไหม คุณทำไมไม่ให้ความสำคัญกับเขาเลย นู่นนี่นั่นถึงแม้คุณจะดูแลเขาดี ก็ตามแต่ในใจเขายังคิดเสมอว่าคุณไม่เคยให้ความสำคัญกับเขานี่คือเขาคงคิดมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมา จนกระทั่งมันมันถึงเวลาแล้วล่ะที่ ที่เขาจะเฟดตัวออกมาเขาก็เลยบอกเลิกคุณไง นะ อันนี้ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่ เธอมาฝากไว้นะคะว่ามันคือ เรื่องจริง นะคะเวลาเขาตอบข้อความช้า เธอจะโกรธเขาแต่เวลาที่เขาส่งข้อความมาเธอไม่ไม่ไม่ ไม่ รีบตอบหาเขาเพราะว่าเธอบอกว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง <laughs> เธอเลยฝากเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าใครที่ทำแบบนี้อยู่นะคะ คือถ้าผู้ชายของเราให้ความสำคัญในการ อ่านแล้วรีบตอบ โทรไปรีบรับ คุณก็ต้องทำเหมือนที่เขาทำกับคุณด้วยนะคะเพราะว่านั่นคือการแสดงความจริงจังจริงใจนะคะอย่าเล่นตัวถ้าเล่นตัวแล้วคุณก็จะพลาดแบบนี้ห้าปีคุณเสียเวลาชีวิตไปมากมายแค่ไหนนะคะ อย่าหาทำ